สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่า ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปจับโป๊ะคนอวดเก่งเก่งเต็มคาราเบลรู้เรื่องไฮเทค รู้เรื่องการทำ YouTube ดีมาก แต่ในที่สุดก็ยอมรับออกมาจากปากตัวเองว่า ผมไม่รู้หารู้เหวอะไรเลย ไปฟังกันค่ะ
เขาเป็นผู้ปกครองนะครับ
เออ
ไฟนี่ครับไม่เคยจ่ายค่าไฟเพราะอะไร เพราะว่าคำมาขึ้นนอนเลยครับ <laughs> เรา
ห้าบาทห้าบาท
ไม่มี
ไม่ใช่ไม่ใช่ประหยัดเด้ไม่ใช่ประหยัดเพราะว่าเราไม่มีเงินที่จะจ่ายค่าไฟ
จ่ายค่าไฟห้าบาท
แล้วก็ไม่มันไม่มี
เออ
มันไม่ได้จ่าย
มัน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 บ่มีอันมันบ่มีอัน
มันไม่มี
ไม่มีบิล
โทรทัศน์มันบ่มีเครื่องไฟมีแต่เปิดไฟหลอดเดียว
ไม่ไม่มีเงินอะไรเลย
เปิดไฟแล้วก็นอน
เออก็นอน
มันเลยมันเลยทำให้เราเราขยันขยันทำงานขยันทำมา
ตอนนั้นเสียห้าบาท
ต้องเรารู้ว่าต้องเก็บ
เห็นไหมพี่ดายพี่ดายนี่ขยันเก็บเงินนะครับ
งบ
เกลือนี่เรียกพี่นะครับผม
ถูกต้อง
เอ่อเกลือเรียกพี่เพราะแกเป็นคนอย่างนั้น
ถูกต้องเรารู้ว่าการใช้จ่ายเงินเนี่ยมันสิ้นเปลืองยังไงยังไงเราก็ไม่จ่าย
แต่นี่ถือว่า แต่นี่ถือว่าเป็นสิ่งสิ่งของชิ้นแรกในชีวิตที่ที่
ที่ที่ล้ำค่าใช่ไหม
ที่เขาซื้อให้นะ
แกงเป็นยังไง
อันนี้ก็เป็นหลอดไฟที่อ่าน้าต่ายซื้อให้นี่
คือทุกทุกอย่างคือจะใช้ได้อืม
น้าต่ายซื้อซื้อให้นี่เป็นประโยชน์นะครับผมข่อยกระยานอยู่เด้เมื่อคืนเวลาอะไรสดก็มีรถมาข่อยกระยานอยู่ <laughs> ไม่ได้ออกแสงข่อยกระยานอยู่แต่ power bank นี่สำคัญโอ้ย power bank นี่ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่ณปัจจุบันนี้คือจำเป็นจำเป็น ก็
ดีนะข่อยย่างเขาร้านโทรศัพท์เพื่อกันก่อนกันเร่ง power bank ด้วยกัน
มีสิ่งหนึ่ง มีสิ่งหนึ่งที่
ไม่เป็นไรถ้า
แอมแปะเขา
ถ้าซื้อ power bank ก็ได้ มันจะได้สองสองสองเครื่อง
มีสิ่งหนึ่งที่นาแต่นาแต่จะขอบคุณนะครับ ขอบคุณป้าแตนก็คือว่าขอบคุณป้าแตนที่
นั่งสูง
มันเหมือนพลิกชีวิตนาแต่นะมันเหมือนพลิกชีวิตนาแต่นาแต่ที่ไม่มีตังค์
ตรงเนี้ยที่ทุกคนต้องการ
นาแต่ไม่มีเงินนะนาแต่ไม่มีเงินที่จะจ่ายค่างวดรถนาแต่บอกเลยแต่ว่าแต่ว่าป้าต่ายเอ่อนะป้าต่ายบอกว่านาแต่บอกว่าเออมึงลองเปิดใจดูลองลองทำดูเพราะว่านาแต่ไม่ไม่รู้ว่าจะหาเงินมาจากไหนก็ลองมาทำ
เป็นนางเอกหน่อยค่ะ
YouTube จากนั้นก็เลยว่าเออลองเปิดใจลองลองเปลี่ยนเปลี่ยนความคิดดู ชีวิต
อ๋อ
ชีวิตมันเปลี่ยนเลย
อืม
ชีวิตมันเปลี่ยนเลยแล้วก็
เติมแป้งหน่อยเติมแป้งหน่อย
อ่า
แต่แป้งแต่แป้งแต่แป้ง
เติมแป้ง
น้ำแป้ง
มันก็เลยกลายเป็นว่าเออ อันเฮาเป็นคนแข็งๆนะเป็นคนแข็งๆลองเปลี่ยนอะไรลองดูเข้ามาละอ๋อไม่เป็นเป็นอย่ายากนะนี่นะครับ
สรุปแล้ว
แต่แต่ตามแต่ตามที่จริงน้าแต่น้าแต่ตอนตอนยังเด็กนะน้าแต่น่ารักมากเลย
ป้า
อ่าตอนนี้ใหญ่มากนะทิพย์ แต่นอนนานรัก
จริง
ที่ป้าว่าป้าหันนีให้บอกไปในว่า ป้าไม่ได้เป็นคนให้ตังค์นาแต่นะ แต่ว่าเป็นคนให้งาน
คือคือเงินเงินเนี่ยเงินที่แต่นาแต่เอามาสร้างนั่นสร้างนี่เนี่ย
เออเออนั่นแหละนั่นแหละ
อืม
ไม่ได้เกี่ยวนะครับป้าแตนไม่เคยให้เงินนาแต่สักบาทนะ
ไม่เคยให้ แต่ว่าให้
ไม่เคยแต่ว่าอ่าอย่างน้อยๆอย่างน้อยๆเอ่อนาแต่นาแต่ก็เอ่อ
ให้โอกาสไง ให้โอกาส
ก็ให้โอกาสให้กำลังใจกันนั่นแหละ
เวลา คือ YouTube เนี่ย YouTube เนี่ยมันยากอย่างหนึ่งคือว่าพอทำ YouTube แล้ว ใครจะมาทำให้ ใครจะมาทำให้จะมากรอกรหัสอะไรให้นาแต่แบบนาแต่คือไม่รู้เรื่องเออไม่รู้เรื่อง
โอ้ยมันเป็นหยังดอก ออนซ่อนประหมนี่ล่ะ
แต่ว่าเขาก็
อันซ่ามา
ให้ให้เมเดมาให้พี่เหน่งมามาทำท่านทำ
แนวความคิดแนวทางแนวทาง
อ่าใช่นาแต่แบบพอพอได้ยินปุ๊บมันก็ get มันพอ get ปุ๊บเออมันทำให้ชีวิตนาแต่แบบดีขึ้นถ้าไม่มีถ้าไม่มีโอกาสอย่างนี้นะโอ้นาแต่นาแต่คิดว่ารถคันนี้นาแต่เสียไปแล้ว
ข้างหลังนี่ อุ้ยบริยานหมู่เดียว
ครับ
อืมก็ถือว่าเป็นอ่าที่นาแต่พูดในในเรื่องที่แบบวันนี้เป็นวันเกิดนาแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะเป็นเรื่องดีสำหรับคนที่ สำหรับคนที่ยังยังมองยังมองว่าให้บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันมืดบางทีมันมันก็สว่างได้นะ
ค่ะถ้าเรายังจำไทม์ไลน์ของนายนรินทร์ที่ดิฉันเคยทำให้ดูได้ว่า ปีไหนอยู่ฝั่งไหนอะไรยังไง เราได้ยินเสียง ของอีเถิกได้ยินเสียงของไอชิด อะไรพวกนี้นั่นก็คือว่า เป็นการทำคลิปที่อยู่ในช่วงที่ไทม์ไลน์ของนายนรินทร์กำลังเลียข้างไข่ข้างแคมของอีเถิกกับไอพวยอยู่นะคะ ก็เป็นประมาณ วันที่สิบสิงหาปีสองหนึ่ง ก็มีการจัด เค้กวันเกิดจัดงานวันเกิดตามที่เขาพูดกันตอนต้นๆว่าไม่เคยมีจัดงานวันเกิดมาก่อนเลยเพราะว่าที่บ้านยากจนไม่เคยมีนั่นมีนู่นมีนี่ เพิ่งมาปีนี้ครั้งแรกมีการจัดงานวันเกิดแล้วก็มีการมอบของขวัญให้ของขวัญที่มอบให้เนี่ย นายนรินทร์เองก็เคยมาบอกว่าเขาก็จะมอบของขวัญตอบแทนให้ไอ้พวยบ้างหลังจากที่ไอ้พวยให้กล้องวงจรปิดให้อะไรอย่างนี้คงไม่น่าเป็นเป็นความคิดของไอ้พวยหรอกค่ะ แต่เป็นการพูดให้เกียรติไอ้พวยเพราะว่าไอ้พวย ตั้งแต่เกิดเรื่องไม่กลับมาที่บ้านไม่มาเหยียบบ้านหลังนี้อีกเลยคนที่พยายามประสานไปไปมามาก็คืออีเถิด จุดมุ่งหมายตั้งแต่ตอนต้นก็คือพยายามจะซื้อพยานซื้อใจคนนั่นแหละค่ะจะได้ควบคุม control ได้ว่าใครที่อยู่ใน perimeter ที่อยู่ในเรื่องราวเป็นพยานเขาจะได้รู้ใครเข้าไปใกล้จะได้คุยจะได้รู้ว่าคนนี้รู้อะไรบอกตำรวจอะไรยังไง เขาเตรียมการมาตั้งแต่ต้นๆค่ะ เตรียมมาตั้งแต่ต้นๆถ้าเราฟังให้ดีนะคะก็มีการบอกว่า เป็นต้องประหยัดเพราะไม่มีเงินมากคนที่ดูแลเป็นเหมือนแม่คนที่สอง ก็คืออีตุย อ้าวตกลงไม่ใช่ เอ่ออีเถิกเหรอครับไหนบอกว่าพี่สาวคนโตเป็นแม่คนที่สองนี่บอกว่าคนที่ดูแลแทนแม่เป็นแม่คนที่สองก็คืออีตุย จริงหรือ แล้วเขาก็พูดว่าอีตุยนี่เป็นคนตนีทีเหนียว เรียกว่าเกลือเรียกพี่ ดิฉันถึงทำนายว่าสักวันหนึ่งถ้ามีปัญหาเรื่องเงินกับอีตุยแล้วก็รับรองค่ะขุดกันกระจุยแน่นอนต่างคนต่างรู้ว่าใครทำอะไรไว้ยังไง พูดคุยนัดแนะอะไรกันยังไงเรื่องการจะด่าพี่สาวคนโตเรื่องการจะด่าพี่สาวคนรอง ในตอนนั้นเห็นไหมคะนางสมควรนี่โอ้โหชื่นชมพี่สาวคนโตชื่นชมลูกชายอย่างนี้มาก นางสมควรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็อัดคลิป ว่าพี่ลูกสาวคนโตเดี๋ยวเดี๋ยวก็ ตำหนิลูกสาวคนรองกลับไปกลับมาไหลมาไหลไปไม่ต่างกันกับลูกชายค่ะ ไม่ต่างกันเลยแม่ยังไงลูกชายอย่างนั้นจริงๆยังมีคลิปที่นางสมควร พูดถึงนั่นโน่นนี่คือ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ชื่นชมเดี๋ยวเดี๋ยวก็ด่าแล้วแต่ว่าตอนนั้นนายนรินทร์ลูกหัวแก้วหัวแหวนของเธออยู่ข้างไหนนางสมควรก็จะอยู่ข้างนั้นไม่ต่างอะไรกับนางแมวตาเพชรค่ะ เราจะเห็นว่าอีเถิกพยายามจะขอให้น้องเนี่ย พูด ชี้แจงว่าไม่เคยได้เงินจากพี่แต่พี่ให้โอกาสนั่นก็คือตอนนั้นอีเถิกซื้อคนด้วยการ เรียกเข้าไป แล้วมีเหน่งกับเมเดเป็น เป็นเรียกว่าเป็น คนช่วย ช่วยเหลือในการดึงคนดึงใจชาวบ้านด้วยการเปิดช่องให้ เหน่งกับเมเดตอนนั้นเป็นตัวตึงตัวดึงช่องใครอยากมีช่องมาโดยที่มีอีตุยตามในคลิปนี้นะคะก็บอกว่าอีตุยก็บอกให้เปิดใจให้ลองมาดูไหมจะได้ทำ YouTube ได้ นายนรินทร์ก็ยอมรับว่าตัวเองไม่รู้เรื่องเลยแปลกนะคะ ช่อง YouTube ของเขาถ้าเราค้นวิดีโอแล้วเราค้นเก่าที่สุด คลิปแรกๆเนี่ยสิบสองปีก่อนแปลว่าที่ทำ ช่องมาเป็นชื่อช่องตัวเอง ตัวเองแทบจะไม่ได้ทำอะไรเองเลย มีเขาก็บอกว่าเขามีคนดูแลช่องเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่ตอนพอทำมาทำ YouTube ได้อวดเก่งเต็มคาราเบลฉันรู้ต้องทำอย่างนี้ต้องโฆษณาอย่างนี้ฉันสอนคนนั้นคนนี้ แต่ เปิดขายของเปิดอะไรแล้วเปิดรับรายได้ไม่เป็นค่ะ นายนรินทร์ ยอมรับเองว่าไม่รู้ ว่าจะไปขออะไรยังไงไม่รู้ว่าจะต้องไปจิ้มไปดูอะไรตรงไหนได้หนึ่งกับเมเดมาทำให้ แต่พอตอนหลังมาอวดอ้างกับคนนู้นคนนี้ว่าเป็นคนสอนดิฉันกูให้มึงเกิดได้กูก็ฆ่ามึงได้ตอนนี้ยอมรับแล้วใช่ไหมคะว่าโง่ไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย เรื่องรายงานช่องดิฉันก็ยอมรับแล้วว่าคนรายงานคือนางก้อย เห็นไหมคะผิดคำพูดดิฉันที่ไหนดิฉันเชื่อว่าเขาไม่ได้รายงานเองแต่ต้องเป็นนางก้อยรายงานให้ให้ผัวนางก้อยเป็นคนรายงานเพราะตัวนางก้อยเองก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่างนี้เท่าไหร่แต่ผัวนางก้อยรู้เรื่องพวกนี้ดีค่ะ นี่แหละค่ะเป็นการยอมรับชัดๆนะคะเป็นการยอมรับชัดๆของนายนรินทร์ว่าเป็นหนี้บุญคุณตอนนั้นก็อวยอุ้ยขอบคุณพี่สาวให้โอกาสนี่ถ้าไม่ได้พี่สาวคนนี้นะคะ ถ้าไม่ได้พี่สาวคนนี้รถนี่คงจะหลุดไปนานแล้วลืมพี่สาวคนรองที่ให้ยืมไปสี่เดือนเดือนละหมื่น ตัวเองไม่มีเงินผ่อนรถมาตั้งนานแล้วนะคะพี่สาวคนรองให้ยืมมาสี่เดือน ตอนนี้มาขอบอกขอบใจก็คือเป็นการโปรโมทให้พวกชาวบ้านรู้ว่ามาเข้าพวกกับพี่สาวฉันสิ เขาจะเปิดโอกาสให้เธอมีช่องเขาจะช่วยเธอให้ทำมาหากินได้ ไม่ต่างอะไรเลย นายนรินทร์อยู่ตรงไหน สองแม่แม่ในไส้แม่นอกไส้ก็จะยืนอยู่เคียงข้างลูกชายเขาเสมอไม่ได้มองว่าความจริงข้อเท็จจริงมันคืออะไร ผู้หญิงชราสองคนนี้หลับหูหลับตาเชื่อลูกชายหัวแก้วหัวแหวน แล้วที่แย่ที่สุดก็คือว่าวันนั้นกล่าวขอบคุณเหน่งเมเดมีพระคุณช่วยนั่นช่วยนี่ พอย้ายฝั่งไม่ได้อยู่กับไอ้ปวยแล้ว กลับออกมาอยู่กับแม่น้องยังมีมาอวดมาเบ่งว่า ไอ้สองผัวเมียนักเรียนนอกมึงรู้เรื่องนี้ไหมกูนะรู้ดี เรื่องการอัดคลิปด้วยนั่นด้วยนี่เรื่องอะไรสักอย่างที่เก็บกับโทรศัพท์มึงไม่รู้หรอกแต่กูนะรู้ นี่แหละค่ะคนเนรคุณขนานแท้